ขายเลยนะ
สวัสดีค่ะทุกท่านแหม่มปวีณา Channel ค่ะวันนี้แหม่มเดินมาที่ ร้านน้ำคาเฟ่ของโรงเรียนนะคะ มาเจอน้องก้องเนี่ยนะคะกำลังทำ สินค้านะคะ สินค้าแซนด์วิชแซนด์วิชอะไรนะน้องก้อง
แซนด์วิชไส้กรอก
แซนด์วิชไส้กรอกพอดีเลยนะคะ เห็นแล้วก็เลยเก็บมาฝากทุกๆท่านค่ะนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายใช่ไหมคะ
ยังครับ
หยอดซอสยังเหรอคะ
เหลือขั้นตอนสุดท้ายคือแนปสเต็กเกิลครับ
อ๋อค่ะใส่แพ็กเกจนะคะ อันนี้ซอสมะเขือเทศค่ะ
โรซ่า
นะคะ ไอ้ขาวๆนั่นอะไรคะมายองเนสเหรอคะ
ครับมายองเนสครับ
ขนมปัง แล้วก็ใส่ไอ้แผ่นๆนั้นเขาเรียกอะไรนะคะน้องก้องบาลูน่า
ตา โบโลน่าไก่
โบโลน่าหรือบาลูน่า
โบโลน่าไก่
โบโลน่าไก่ แล้วก็ฮอทดอกเนาะ
ใช่ครับฮอทดอกไก่
ฮอทดอกไก่ smoky ด้วยหรือเปล่า รมควันไหมคะ
รวมควันครับ
รมควันหนุบหนุบนิ่มนิ่มนิ่มหนุบหนุบนิ่มนิ่มเอ้ยหนุบหนุบกรุบกรุบกรอบกรอบนะคะ อร่อยมาก เด็กๆชอบ ก้องขายชิ้นเท่าไหร่คะ
12 บาทครับ
12 บาท โอ้ยมันขายลำบากตัวก้อง10 บาทอ่ะมันจะทอนเงินง่าย
ไม่เป็นไรครับผมสะดวก
<laughs> เนี่ยค่ะ ขายดีไหมคะก้อง
ขายดีมากเลยครับ
อ๋อขายดีมากเลยค่ะ เป็นอาหารเช้าให้กับเด็กๆนักเรียนน่ะนะคะ
นี่หนึ่งกล่องนะครับหนึ่งกล่อง
1 กล่อง12 บาทนะคะ12 บาท นี่ค่ะ นะคะ
ใส่กล่องให้ดูครับ
ขั้นตอนสุดท้ายค่ะทุกท่านก็จะเป็นการใส่กล่อง
ขั้นตอน สุดท้ายคุณแหม่มต้องมาซื้อนะครับ
<laughs> คุณแม่ไม่กินนะคะอ้วน
นี่เดี๋ยวใส่ให้ก่อนดู
น้องก้องได้ทำความสะอาดพื้นไหมคะนั่นน่ะ
ทำครับ ทำแล้วก็วางครับ
ต้องใส่ถาดนะคะ เพื่อ
ครับ
สุขภาพอนามัย ค่ะ เนี่ยค่ะ จับมุมนะคะ มุมซ้ายขวา โอ้โห ดูล้างมือแล้วใช่ไหมคะ
ล้างนะครับ
อ๋อค่ะ เนี่ยนะคะ
เสร็จแล้ว
อุ้ยง่ายขนาดนั้นเลยเหรอคะ
เสร็จแล้วครับ
ลดไปเหลือ10 บาทเถอะค่ะ
ของแพงครับ
เปอร์เซ็นต์เท่าไหร่คะน้องก้อง เปอร์เซ็นต์ของให้โรงเรียนเท่าไหร่คะร้อยละ
110 บาท
10นะคะ
ใช่ครับ
10 บาทให้โรงเรียน1 บาทค่ะนะคะ ก็จะอย่างเงี้ยค่ะ โอ้ยังไม่เห็นมือกล้องเอาใหม่ค่ะ
ทำไมทั้งนั้น
นะคะ วิธีการแพ็ค สะดวกมาก อันนี้เขาเรียกกล่องอะไรคะกล้อง
อันนี้ กล่องแซนด์วิชครับอันนี้
กล่องแซนด์วิชนะคะ แพ็คเท่าไหร่คะ
แพ็คละ100 กล่องละบาท
แพ็คละ 100กล่องละบาท ค่ะ หยิบมุม อันไหนคะ หยิบมุมนะคะ มือล้างแล้วสะอาด แล้วก็เอากล่องคว่ำรับ โอ้ แบบนี้เองค่ะแพ็กเกจดูดีสวยงาม 12 บาทค่ะทุกท่าน เนี่ยค่ะ นะคะ เป็นอีกหนึ่งงานหนึ่งอาชีพนะคะ สามารถขายได้ในโรงเรียนหน้าโรงเรียนนะคะ
ขายดีมากเลยกำไรงามมาก
ขายดีมากนะคะ มีทั้งคาร์โบไฮเดรตแป้งนะคะ มีทั้งโปรตีนนะคะ แล้วก็มีผักด้วยนะคะ ผักสลัดผักกาดหอม นิดๆหน่อยๆใครกินเยอะก็2ชิ้นค่ะ ใครกินน้อยก็1ชิ้นนมอีกสัก1กล่องเนาะน้องก้อง สะดวกสำหรับเด็กๆ เดี๋ยวนี้เด็กๆไม่ค่อยกินข้าวเช้าแล้วนะคะ มักจะกินอย่างนี้แหละค่ะนะคะก็พอจะได้อยู่เอาละค่ะแบบลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณน้องก้อง นะสุดหล่อผู้จัดการร้านคาเฟ่ โรงเรียนสังขะค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามชมนะคะ ลาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ